เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
คุณครูสลักจิต สิทธิพรหมมา เกิดเมื่อวันที่สอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของนายแสน สิทธิพรหมมา และนางนกแก้ว สิทธิพรหมมา คู่สมรส นายกสิชาญ ประทับศักดิ์ มีธิดาสองคนคือ นางสาวภัทรกาญ และนางสาวภัทริดา เอี่ยมจ้อย ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดกลางดง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมวกเหล็กวิทยา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนปากช่อง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูสวนดุสิต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองผักหนอก สพจ.สระบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง โรงเรียนบ้านปากข้าวสาร สพจ.สระบุรี ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านปากข้าวสาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปากข้าวสาร สพป.สระบุรีเขตหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองเลี้ยงโคนม สพป.สระบุรีเขตสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลครูเสมาทองคำ รางวัล Teacher Award รางวัลหนึ่งแสนครูดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้คะแนนสอบ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คติพจน์ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณครูวันเพ็ญพิสารศิลป์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของนายยงโยแซ่โค และนางอุไรพิสารศิลป์ ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนมวกเหล็กนอก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมวกเหล็กวิทยา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนแก่งคอย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกสังคม จากวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านกุดเสถียร สปจ.ยโสธร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ สปจ.สระบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่ง โรงเรียนบ้านหลังเขา สปจ.สระบุรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สาม เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ เหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลสหกรณ์ดีเด่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้คะแนนสอบ อาร์ พี สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คติพจน์ จงตั้งใจทำให้ดีที่สุด
คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์ ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร